ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นสันกำแพงแม่ออนครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถ จี ดับเบิลยู เอ็ม กันอีกแล้วนะครับ มาถ่ายรูปรถกับวิวยังไงให้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา
โอ้โหจังหวะนี้ผมหิวเลยผมหิวมะพร้าวเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
ไปกันเลยนะครับ
ไปจัดไปเดี๋ยวผมทำให้ดู
พี่แชมป์ อธิบายรูปที่ถ่ายที่ห้วยลานหน่อย
โอ้ไม่บอกครับ <laughs> ก็ ก็รูปนี้เนาะก็เป็นรูปแบบว่าถ่ายคนกับรถ ซึ่งผมก็จะแบ่งเป็นเอ่อ composition อยู่ สาม ส่วนก็คือส่วนรถก็เป็นพื้น มีภูเขา มีท้องฟ้า ก็จะเป็นแบบสมมาตรกันเลยครับผม
ฝนตก พี่แชมป์ไม่ได้ปักตะไคร้
อ้าวบ้าถ้าผมปักนี่น้ำท่วมดอย ก็กำลังจะเดินถ่ายรูปเนาะฝนตกเนี่ยตกแบบชนิดแบบ ก็
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สกุกก้าคาเฟ่นะครับ เป็นทางกลับระหว่างแม่ออนกับเข้าเชียงใหม่นั่นเอง
วันนี้เรามากับสายฝนนะครับพี่กรณ์
สายฝนพรำพรำเลย
มากับสายฝนแล้วก็มาด้วยกับอุปสรรคที่ถนนนะครับเกิดปัญหาลื่นนิดหน่อย
ใช่ ใช่เมื่อกี้เขาเรียกว่าระบบอะไรนะครับ
อ่าเรามีระบบ traction control กับเราระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะครับซึ่งสองระบบนี้เนี่ยเวลาถนนลื่นนะครับพี่กรณ์จะสังเกตว่าถ้าไม่มีระบบนี้ล้อมันจะ
อืม ใช่
ฟรีพอล้อฟรีมันก็ทำให้ท้ายปัด
เสียวเลย ใช่ครับ
นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยในเราเฮาเอาให้ซิกเรามีนะจะสังเกตว่าเมื่อเราเจออุปสรรคนะครับมันก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคตัวนี้ไปได้
อ๋อ อืม เพื่อความปลอดภัย
ต้องครับ
ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมาก
โอ้ประหยัดมากครับเพราะมันเป็นไฮบริด
ครับ ใช่
ยิ่งขึ้นทางลาดชันใช่ไหมพี่เวลาขึ้นเวลาลงอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวปั่นกระแสไฟฟ้าไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ
ครับ
ทำให้ระยะการขับความเร็วไม่สูงเนี่ยเป็นไฟฟ้าได้เลยอัตโนมัตินะครับ
อืม ครับ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ย มีลูกค้าสอบถามถึงปัญหาหรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกถึงลูกค้าบ้าง
ครับก็จะมีลูกค้าที่ที่ซื้อรถกับเราไปนะครับก็มี
นะครับ
feedback กลับมาว่าอุ้ย
ครับ
รู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มค่า
อืม
นะครับกับราคาแล้วก็เทคโนโลยีนะนี่คือสิ่งที่ลูกค้ามั่นใจเราก็ หลังการขายการ maintenance ของเราก็เข้าสู่บริการเนี่ยเราก็มีฟรีตรวจเช็คระยะนะครับห้าปีนะครับหรือ
อ๋อ
หนึ่งแสน กิโล
ครับ
นะครับซึ่งเป็นอะไรที่คุณลูกค้าเนี่ยคุ้มค่ามากนะครับ ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมกับลูกค้าว่า รถยนต์ทุกรุ่นนะครับมันไม่มีที่ดีที่สุด
ครับ
มันมีแค่จะเหมาะกับเราที่สุดเท่านั้นเองแล้วแต่เราจะเลือก
เชียงไอ้ที่ลำปางเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ ตอนนี้นะครับโชว์รูมที่ลำปางเราเนี่ยนะครับก็กำลังที่จะเริ่มลงมือก่อสร้างนะครับ คิดว่าน่าที่จะปลายเดือนตุลาคมนะครับพูดง่ายว่ารับหน้าหนาวนะครับโชว์รูมเราที่ลำปางจะเปิดแน่นอนครับ
ว้าว แล้วเราสามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วย
ใช่ครับถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ที่ลำปางนะครับโชว์รูมอาจจะยังไม่เสร็จนะครับแต่เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับก็ผ่านในมีสองช่องทางครับ
ครับ ครับ
ช่องทางที่หนึ่งคือเว็บไซต์นะครับของ จี วี เอ็ม Thailand นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ในแอปพลิเคชันของ จี ยู เอ็ม Thailand นะครับสะดวกสบายมากนะครับตอนนี้จองผ่านแอปพลิเคชันเลือกได้เลยครับอยู่บ้านก็จองได้แล้วก็จะมีเรื่องเดือนหน้าอย่างที่สื่อมวลชนได้ออกเสนอนำนำข่าวไปว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเปิดตัว
ครับ ใช่
เอช ซิกซ์ นะครับ Plug-in Hybrid นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับคุณลูกค้าติดตามนะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามเราทุกๆ
อ๋อใช่ครับ
อี พี นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับเราจะไปไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานต้องลาท่านผู้ชมด้วยเวลาที่วันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
จะไปเที่ยวที่ไหน ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ